เห็นไหม การศึกษาภาษาบาลีไม่ได้ยากอย่างที่ หลายๆท่าน นะ พูดกันนะ มันไม่ได้ยากนะ ความจริงเราต้องมองให้ลึก นะให้ เรียกว่าให้มันมีความหมาย มีคำอธิบายกำกับมากกว่านั้นว่าภาษาบาลีเนี่ยคือภาษาอะไร ซึ่งเมื่อวานก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะเกี่ยวกับภาษาบาลี นะที่สอนวิชา ของวันเสาร์ ภาษาบาลีเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยต้องเขียนเป็นลอจุลานะปาฬิลอจุลา มาจากปะกับอาลิ นะปะกับอาลิ ปะเนี่ยมีความหมายว่าปกัตถะปกัตถะก็คืออุกัตถะ อุกัตถะก็คือประเสริฐเลิศสูงสุด อาลิในที่นี้เนี่ย ความหมายย่อๆคือ ลำดับ ลำดับ คำว่าลำดับในที่นี้เนี่ย มันหมายความว่า เป็นคำที่ พูดถึงความหมาย ได้ดีกว่าหรือสื่อถึงความหมาย ได้ตรงกว่าชัดกว่า ภาษาอื่นใดในโลก เป็นภาษาที่ สามารถ สื่อสาร หรือทำให้เราเข้าใจ โดยเฉพาะ เนื้อหาสาระ ที่สำคัญสำคัญนะในการ ดำเนินชีวิตเช่น เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับศีล เกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับปัญญานะเป็นต้นนะเกี่ยวกับธรรมะนั่นเองภาษารวมๆให้รู้ได้ดีกว่า ตรงกว่าเรียกว่าภาษาสายตรง ตามความ จริงนะ ตามเนื้อหาสาระตรงต่อเนื้อหาสาระ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยเป็น ภาษาบาลีเนี่ยเป็นภาษาที่ มีลำดับแห่งการ ใช้ นะถ้อยคำ ที่ประเสริฐเพราะว่า พระพุทธเจ้าเป็นต้นนะพระพุทธเจ้าเป็นต้นใช้ภาษาเหล่านี้ นะโดยการ ตรัสถึงสภาวะ ที่คือ คำว่าปาฬิ คำว่าปาฬิ ดังนั้นเวลาท่าน อรรถกถาจารย์นะ อรรถกถาจารย์เป็นต้นลงมาเนี่ย เวลาท่านพูดถึงพระไตรปิฎกอันเป็นหนังสือที่ บันทึก จารึก คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ท่านจะใช้คำ แทน พระหนังสือพระไตรปิฎกทั้ง 45 เล่มตามฉบับไทยหรือ 40 เล่มตาม ฉบับเมียนมาเนี่ยว่าปาฬินะลอจุลา ซึ่งหมายถึงพระไตรปิฎก ก็เท่ากับว่า พระไตรปิฎกเนี่ย เป็นหนังสือ บาลีล้วน บาลีล้วน ซึ่งภายหลัง เรามักจะเขียนคำว่าบาลีกันด้วยลอลิง แล้วเราก็ มีคำอธิบายกำกับว่า พุทธวจนังปาเลติติปาลิบ้างนะ แล้วก็อัตถังปาเลติติ ปาลิบ้างนะเป็นลอลิงไป อันนั้นก็จะหมายถึง บาลี ที่เป็นไวยากรณ์หรือไวยากรณ์ เกี่ยวกับบาลีมากกว่านะ ถ้าเรารู้บาลี เราจะรู้ธรรมะได้ดีกว่า อะไรกว่าคนที่ หรือกว่าการไม่รู้ ภาษาบาลีนั่นเอง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรตระหนักนะเพราะว่า อย่างที่เราทราบนะมีการศึกษา สนใจใส่ใจให้ความสำคัญมองว่าสำคัญ นะเกี่ยวกับภาษาบาลีเนี่ยมันเริ่มน้อยลง มันน้อยมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ แต่ว่ามายุคเราสมัยเราเนี่ย เราอย่าเอออห่อหมกนะ ตามยุค ก่อนเรา ไม่กี่ยุค ที่ ละเลยหรือมองข้ามหรือ พยายามจะเมินคือไม่มองว่าภาษาบาลีมีความสำคัญจำเป็น อย่างไรนะ ในเมื่อเรา มีบุญระดับหนึ่ง ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เป็นชาวพุทธในโลกปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายง่ายนะ การที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้มีโอกาสมีบุญที่ดี จะส่งผลให้ตน ในโลกมนุษย์ที่อยู่ในโลกมนุษย์ร่วมกับ มนุษย์ชีวิตอื่นๆหลายๆชีวิต เป็น ชาวพุทธได้เช่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ถ้าวันนี้ ภพนี้ชาตินี้โอกาสนี้ เราไม่ขวนขวายในการที่จะ ศึกษาภาษาบาลีเพื่อรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้อย่างละเอียดลึกซึ้งตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสธรรมะ ผ่านภาษาบาลีไว้เนี่ย โอกาสข้างหน้าชาติข้างหน้าอนาคตการต่อๆไปเนี่ย คงเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าภพชาตินี้นะ อย่ามองว่าโอ้มัน อากาศมันก็ร้อนเดินทางก็ลำบาก อายุก็เยอะยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องเรียนเยอะๆเพราะว่าอายุเยอะเนี่ยถ้าเทียบกับคนอายุน้อยโอกาสที่จะ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเนี่ยมันใกล้กว่าคนอายุน้อยไง โอกาสเนี่ยไม่ได้แปลว่าแน่นอนนะ ดังนั้นเราจะต้อง ขวนขวายในการที่จะศึกษา โดยเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ว่าถ้า เราศึกษาผ่านภาษาบาลีได้เนี่ยมันจะ ชัดเจนนะมันจะแน่นอน นะว่าท่านพูดว่าอะไรเพราะเราเข้าใจภาษาบาลี นะก็เป็นการ แนะนำหรือเตือนสติเราท่านทั้งหลายไว้นะ สมัยนี้ต้องเตือนกันบ่อยๆนะ